เอาเจ้าทายเพิ่นก็ได้
น้องตกใจนะ
นะเพิ่นได้ของเล่นไหมคะ
บ่ปังแล้วแม่บ่ปัง
เอาเอาเสื้อแดงลูกแม่ เสื้อแดงเสื้อแดง เสื้อแดง เสื้อแดงลูกแม่
หาซิ หาซิ โอ้จนพากันติดมูลจะอีหยังมันยัด
ไม่ไหนไม่ไหนไม่เห็น
จะเล่นที่เบอร์
เขาจะเล่นที่เบอร์
ตุ้ม
มี
ว้า ว้าคิดฮอดไอทีแท้ อืมแม่ยิ้มหลายอุ้ยคิดฮอดไอทีแท้
เออ
ให้โรยใส่ด้วย
ใส่ใบอันนั้นก็ลูกมันหอม
พิซซ่าหน้าอึ่ง
มันจะค่อยหอม
พิซซ่าหน้าอึ่ง พิซซ่าหน้าอึ่ง
ใส่อันนั้นน่ะแม่ใบอันนั้นน่ะเอิ้นว่าใบอหยังน่ะ มันค่อยหอมลูก
มีไปให้
อืม
แต่อันนี้ด้วยมันจะได้
มันจะไปแย่งน้ำโอ้ยสองพันเสียงมากเลย
เป็นไดเป็นได
จับปะ จับปะ
ไม่แยกอย่างเงี้ยแยกไปกันใส่บัวได้
ไม่เป็นไรหรอกไม่มา
เป็นไดไม่หน่อย
มันจะได้เสือจะต้องมาปูสาคนแรก
เป็นจะแซ่บแท้ไม่ไหมเลย ฟินมาก
มันต้องใส่
กำลังมาแย่งพวกยังไงแย่งมากกันใส่บัวได้
อันนี้ผม
เป็นเสือแนวนี่เด้เสือเป็นเสือธรรมดา
แม่มีเสียง
เอาคนเดียว
เอาเลยลูก
จ้า
อร่อยมาก
เอาคนเหนียวจำเอาคนเหนียวจำบองสองพัน
เอาคือเบาเจลมาน้ำ
ฮะ
คือเบาเจลมาน้ำจ้ะมันจืด
ที่มีลูกอุ้งอิงน่ะ
ใส่ปลาแดกบอง ใส่ปลาแดกบองโอ้ยเอาไม่ขาดปลาแดกเนาะ
เป็นจะแซ่บ
แบบได้กันไหนที่มีลูกอิง
นี่ก็ลูกอุ้งอิงเนี่ยแม่
อันนี้รุ่นเหลืออยู่
แม่ทักหาเบาโทษเลยแล้วส่งให้
โอ้
ไม่ได้เอามานั่งที่
บอเมนไม่หน่อยนะพี่พี่คอยว่ามี
แม่บ่บอก
โอ้อันแจงมันเสือมีซื้อซื้อธรรมดาผมมีลูกผมมีอย่าง
แซ่บ
แม่หลับเป็นยังไงบ้าง
แซ่บ
อยากให้บอยยีมาเลย
ฮาวาเอียน หน้าฮาวาเอียน หยุด
เสื้อมีอยู่แม่แต่ว่ามันอยู่บ้าน
ให้ลูกกินแซ่บก็ดีใจแล้วเนาะพอเนาะ
เพราะว่า
เนาะพอเนาะ ไปเจ้าซื้อมาเตี๋ย
บ่แล้วไปซื้อ
ไม่ไม่เลยเป็นแต่แซ่บสิกินน้ำอยู่ดอก เอาของแซ่บแล้วอีกเนาะ
พ่อเดี๋ยวละจ้ะ
สองชิ้นให้สองชิ้น
ต้องถ่ายด้วยเวลาเขากินอาหาร
ถ่ายได้หมด
ให้คนดูเหรอ แล้วคนเบิงบอบาน
เบิ้งครับ
บ่เบิ่งสิทายอยู่ไหนกันเนาะ
จักมูเจ้าแล้วชาย
เบื้องหน้าเพิ่นเป็นตาแซ่บกับน้ำลายไหลน้ำด้วยจ้ะ
บ่เขาบ่ได้เบิ่งจังซี่ได้คอยเบิ่งเวลาเราเพิ่นร้องเพลงดูหมดดูอัน
ก็แล้วแต่คนเบิ่ง
อ่านี่ยายเบิ่ง
โอ้ยกล้องนี่แหม่
ยายเบิ่งกันจังซั่น
โอ้สวัสดีครับสวัสดีเนาะเนี่ย
ใช่สารแหน่นะแหม
แม่นมันค่อยหอมลูกมันค่อยหอม
พาสลี
นี่ภาษา
มันหอมอีหลี
ได้ปะได้ปะ
กำลังเปิดครับ
พออีตูพออีตู
เออผักอีตู
ใส่ผักซี่แน่
เออผักชีก็ได้
มาได้ยายมา
เพิ่นบอกผักแก้วมาใส่น้ำ
ก่อนมัน
ผักซี่
โอ้ มาพี่กระดาษ
โอ้ยปิดไฟ
ไอ้บ้าบอกแล้วเอา
เรื่องนี้บ่ใจค่าไฟบ่เหรอ
เพิ่นเช็คเครื่อง
มันเช็คข้ามหมอดบ่เช็คว่าข้ามหมอดจะจำบ่ได้บ่เจอกันอยู่เยอรมันมาสั่นว่าไปก็บ่หลอดกับแม่ ลงนอนเลยพ่อมาสั่นว่า
อย่าตุ่มเด้อ
เออไฟยังเข้ามาพร้อมอีกเลย
เป็นจังไหนเป็นจังไหน มันเป็นจังไหนอ่ะ
เอาจุดไปแล้วก็แลบลิ้นจังซั่น
เอา กินเข้าไปแล้วก็แลบลิ้นเรียบเรียบปาก
โ
โอ้ยอย่าหามันไม่ได้ตามันไม่ได้ตา เออ
ยี่สิบบาทครับไปมาเจอกันที่งานไปไหนเด้อครับ
ยกโป้ กันกินแล้วจะ เอา
โอเคเพิ่นโอเค
โอเคเป็นบ่กันแล้วแค่ยังกินแล้วยกโป้เลย
ใครอยู่บ่มีผู้บ่ได้ตื่นอยู่
อย่ามาถ่ายคนเดียวคนบ่ได้ทำใจ
เอาเขาเปิดงานตุ่มนะบ่เขามีตุ่มนะบ่
เอาปอมแปมอีหลีบ่ได้ตัวปาด ปาด เฮ้ยใช่คนตอนเย็นไหมน่ะ เฮ้ยงามอีหลีมั้ยเนี่ย
หันหลังดูหันหลังดู มือหอดบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
งามอีหลี
หลังคือเป็นเป็นวงเป็นวงอยู่
แม่นอีหลี
เอาบ่
แม่นอีหลีได้บ่ได้ตัว
เอาบ่
พี่แค่จะคิวแค่อะไรหลัง
บ่แม่
เบย
เอาแค่แต่งหน้า
เอาพี่เล่มา
เมื่ออุ๋งอิงเห็นพี่ปอมแปมถึงกับพูดแบบนี้ค่ะ
พี่เล่มาถ่ายคลิปก่อน
เอิญมาพ่อมา
หยุ่มหักแต่ข้างหลังนะ คือหยุ่มบ่
ปาดอุ๋งอิงเห็นพี่ปอมแปมเพิ่นอยากแต่งหน้าเองว่าซั่นค่ะ
แต่แม่นสมชื่อจอย
เพิ่นเห็นพี่ปอมแปมเพิ่นอยากแต่งหน้า
อุ้ย
มันเป็นล้างมือดอกอิง ล้างมือมันกับว่าเป็นจังซี่
ล้างมือมันไก่เยอะๆหมดค่ะ
มื้อนี้มันเป็นจังไดอาการเป็นแบบใดเพิ่นเป็นเป็นแบบนี้
วันนี้สดสดชื่นมากพี่แองซี่ไม่ไปถ่ายพิธีหนูอีกแล้ว
เดี๋ยวสิเราไม่ว่างเราไป
สองแปรงจบเลยในการแต่งหน้า ใช่บล็อกตาก็ปัดแก้ม
อันนั้นกระเป๋าอุ๋งอิงแม่นบ่สีชมพูน่ะ แต่กระเป๋าปอมแปม
เดี๋ยว
นั่น
ซ้ำนั่นนะซ้ำกระเป๋าเขียว
บอน้อยก็กระเป๋าป้าดาอีก นอกปอมแปมเนอกเนี่ย
มี
มาแบบนี้ค่ะ อุ้ยไม่ได้บูลลี่
อันนี้สวยจริงไหม
สวยจริงสวย
ตกตาไหม จริงเหรอ
สวยจริง ไปไหน
เขาว่าเขาไปได้ช่อหลังค่าหลังน้ำเขาว่าเขาไปได้ช่อหลังค่าหลังให้อย่าง
รูปไหมแม่ มันเป็นคุยบอก
ไปกินกัน
โอ้ยท่าแป้งก็ได้เคิงหลังหนึ่งเนาะ
แม่ยังว่า
อุ้ยพี่ประเดี๋ยวแล้วพี่ประเดี๋ยววิจารณ์อะไรเนี่ย
ไหนขอถ่ายรูปเนี่ยไปไอ้นางมาถ่ายรูปยายเนี่ยว่าอีหลาไปอวดเยอรมันกูเนี่ยไว้มาถ่ายถ่ายรูปซื้อๆดอก
อันเยอรมันมันมันบอกจังไหนแม่สวัสดี
เออ Guten Tag
ทักค่ะ
Guten Tag Guten Tag
ภาษายังค่ะแม่
ภาษาเยอรมันลูก
อ๋อเออเออเออ
Gute Nacht
โอ้บงยิงเลี้ยวเบิ้งพี่บุล่ะเป็นไงยิง
วันนี้ลูก
อันอย่าเบิ้งอย่าเบิ้งใช่กระโปรงด้วยมัน
เป็นอย่าง
ยังระบาดนี่มันคือ
เป็นตะปนคืออย่างนี้
โอ้ข้างล่างนี่
ไปแล้ว
มันลากขี้ดินขึ้นอยู่ไหน
บอกไรเทียแล้วซื้อร่องพื้นจะฝากหมูซื้อ
มันเป็นยังไงเป็นยังไง
มันก็เลยเป็นพอวออังสั้นแล้ว บอกไม่รู้จักจำ
มื้อนี้งามอยู่
เวลาซื้อรองพื้นอย่าฝากเพื่อนซื้อเห็นไหม
มื้อนี้เขางามอยู่ว่าบ่ได้
เอาเป็นอย่างงามคือหัวเสียเด้
เอาก็งามอีหลี
มาวันแรกรูปเรียบร้อยเรียบร้อยวันแรก
มือแรกผู้ใดสิมาประตูประเตหมู่เบิ่งเนาะก็กะสิว่าอีก
อยู่บ่เคยว่าน้อง
หล่าก็บ่เคยว่าให้น้องจักเที่ย
ลาว่าแต่ผู้อื่น
อุ้ย
เราบ่เคยบอกคุณน้องจักเทื่อ
เนี่ยว่าหันหลังมาใส่กล้องเขาอยู่
เล็กได้ทายใกล้ก็เปื้อนอยู่
ความสวยระยะ ห้าร้อย เมตร